สวัสดีครับพบกับช่างอุดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาพบกับนายช่างอภิสิทธิ์
โว้
โอ้ ผู้สาวเอิ้นผู้สาวเอิ้นฮ้องเอ้อว่าซั่น
ของใคร
เป็นวิธีการ วิธีการหยังนายช่าง
วิธีการตีสปริงออกครับ
ตีสปริงออก
ตีสปริงเอาเล็บมาครับ
เล็บมาเอาไปยังเล็บมาเก็บไว้
เอาไป เก็บไว้ตัวครับ
บ่ ตีแบบใดตี ตัวตี
เยอะๆ
อ๋อ
หลาย
เขาเรียกกันทั้งที่บ่นี่บ่เล็บมา
ครับ
โอ้ บ่อยากมันฟ้องบ่สร้าง
โอ้ยพ่วงกับเสียเงินซื้อไม่เขาแล้วครับ
บ่เฮ็ดจังไดมันคือบ่ฟ้องมันมีวิธีการจังไดบอกนะ
ครับนี่ดีครับนี่ดีดีดีต่างเลย
แต่นี่บ่ตัวตีมัน
ครับครับนี่ค้อนนี่เด้อค้อนเด้อ
โอ้ สาเหตุที่มันบ่ฟ้องเพราะว่า
เอออุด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 เอาหยังอุดไว้
อุดทางนี้ไว้มันเลยบ่ฟ้อง
ครับครับ
โอ้อ่าไอเดียดีไอเดียดี ฟ้ารถหยังล่ะช่างเนี่ย
โอ้จากเด้อต่างเลย
ฮะ อ่าตัวนี้ก็แม่นนิสสันบ่ เขามาหยังเนี่ย
ไปไหนครับ
ปาดหน้า เจียวาวนำบ่
บอบอ
วาวบ่เจีย ง่ายบ่พี่น้องวิธีการ ตีเล็บม้าออกแบบบ้านๆ จากนายช่างอภิสิทธิ์ เสียงก็ดีดังยักน้อยพุ่นน่ะ เพราะว่าทางนั้นบดว้าวอยู่พี่น้อง
หยุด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 จะบอกแจ้งไปย่ามันหัว
เสียงเลยดัง เออ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ่งไว้เด้อครับวิธีการตีเล็บม้าออกแบบบ้านๆเลย เล็บม้าออกบ้านๆ หายบ่ได้เด้หายได้เสียเงินให้ลูกค้าใหม่เด้อนี่ โอ้มีตัวแนนตัวตัวบ่แนนแม่นบ่ช่าง
มันเป็นสามข้อ
อืมมันมีสามคอมันเลยออกยาก
ตียากว่าตียากทางมึงบ่
อืมแต่ได้บ่สามคอ
เออ
อ่าโอเคโอเค ช่างที่ผ่านการ ทำงานมาหลายสิบปีกับนายช่าง อภิสิทธิ์ผู้นี้พี่น้องเคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่
เจ้าที่บอกว่า สมัยเก่าบ่เห็นสิ
ฮะสมัยเก่าบ่
อืม
สมัยใหม่เขาเองไหน
มันเนี่ยเป็นตัวโค้ดเจอนั่นเนี่ย
เป็นตัวโค้ดบ่โอ้อันนี้วิธีบ้านๆไหม
เออ
วิธีบ้านๆ แบบสมัยโบราณโบราณพระเฮ็ดพี่น้องจังซี่ล่ะ ไปแล้วพี่น้องจากลากันสั้นๆเอามาให้เบิ่งซะมีเนาะนายช่างอภิสิทธิ์ไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ